โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม TPP นะครับ คือมีหลายคนนะครับ ถามเข้ามาเกี่ยวกับซูชิซื้อที่ไหนปลาส้มซื้อที่ไหนนะครับ ความจริงผมก็ไม่อยากทำนะครับ เพราะว่า คุณจักรเขาทำไปแล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยก็มีคนถามเกี่ยวกับมาโครมาด้วยนะ เกี่ยวกับมาโครการซื้อนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนทุกอย่างฮะที่ถามกันเข้ามานะครับ3อย่างเลยนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ เราต้องรู้นะครับว่าเมาส์เรายี่ห้ออะไรนะครับ <coughs> พอเรารู้เมาส์ยี่ห้อเราเนี่ยนะครับ สมมติว่าผมใช้ Steel Series ใช่ไหมไม่สมมติแล้วผมใช้อยู่นะฮะเมาส์ Steel Series Kinsu V3 เนี่ยครับนี่เห็นไหม อ้าวมันไม่ขึ้นมานี่วะถ้าเป็นแบบนี้ ต้องพิมพ์ว่า driver นะ driver อ้าวโอเค นะครับ แล้วก็ ไปที่หน้าดาวน์โหลดเลยนะครับ แล้วเราต้องรู้ด้วยนะครับว่าเราเมาส์เรายี่ห้อ อะไรนะครับ แล้วก็ อย่างของผมเนี่ยมันก็จะมี Engine 2 Engine 3 นะครับ เมาส์ของผมใช้ Engine 3 ผมก็คลิกไปที่ Windows นะครับ เพราะว่าผมใช้ Windows นะฮะ ใครใช้ Mac ก็ดาวน์โหลดของ Mac ไปนะครับ โอเค พอดาวน์โหลดเสร็จติดตั้งเสร็จนะครับ ง่ายๆนะ แล้วก็มาที่เดี๋ยวนะ นี่ครับ สมมติว่าเราเข้าโปรแกรมมาแล้วนะครับ ติดตั้งง่ายๆนะ หลายคนก็คงติดตั้งไปแล้วนะครับ แค่ next เฉยๆนะครับ นี่ครับ มันก็ขึ้น อันนี้มานะครับ My Gear นะครับ แล้วก็ Library นะครับ Game Sense แต่เมาส์ยี่ห้ออื่นผมไม่รู้นะครับว่าหน้าต่างเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าการตั้งค่าอะไรเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะครับ ในการทำมาโครนะ โอเค อันนี้เราก็ทิ้งไว้ก่อนนะครับ เรามาพูดถึงปลาส้มกันก่อนนะครับ ปลาส้มมีคนถามว่าซื้อได้ที่ไหนบ้าง มีอวตารนะครับ ขวาบนนะครับ หลายคนคงจะรู้แล้วนะครับ หรือว่าที่เมืองคอมมาโดนะ อันนี้มีคนบอกมานะครับ ปลาส้มจะไม่ต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ต้องใช้คลิปแมวน้ำนะครับ ที่หลายคนเรียกกันนะครับ Sea Otter นั่นเองนะครับ คือเราสามารถซื้อได้ที่คอมมาโด ซื้อคอมมาโดมันดีกว่ายังไงนะครับ ดีกว่าตรงที่มันใส่ save ได้ไวกว่านะครับ ดูครับระยะการเดินใช่ไหม นะครับ NPC ตัวนี้นะครับเชฟนะครับเชฟ อะไรนะ Assistant นะฮะ คลิกที่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ซื้อได้เลยนะครับ ซื้อรอบละ 2,000 อันก็ได้นะครับ ตามนี้นะครับ โอเค ยังไงผมไอขออภัยด้วยนะครับ มันก็ยังสุขภาพยังไม่ค่อยดีนะครับ ยังเป็นไอเรื้อรังอยู่นะฮะ โอเค พอเราซื้อเสร็จใช่ไหมเราก็ใส่ save ได้ครับด้วยความรวดเร็วนะครับ เติม save ได้ไวนะครับ ส่วนอัลเบอร์ต้าหลายคนคงรู้แล้วแหละนะครับ ก็คืออยู่ขวาบนนะครับ หน้าเรือนั่นเองนะครับ โอเค เรากลับมาที่นี่นะครับ ทีเนี้ยการ set macro นะครับ ก่อนที่เราจะเซตเราก็ต้องรู้ก่อนครับว่า NPC มันให้ทำอะไรบ้างนะครับ ให้คลิกตรงไหนบ้างนะครับ เราก็จะไปอัลเบอร์ต้ากันนะครับ เดี๋ยวผมซื้อ warp ก่อนนะ ไปอัลเบอร์ต้าก่อนนะครับ ส่วนการซื้อซูชิเนี่ยเราจะต้องไปที่เมืองอามาสึนะครับก็คือเราต้องมาเอาอัลเบอร์ต้าก่อนนะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปอามาสึนะครับ แล้วก็จำพิกัดการเดินไว้ด้วยนะครับ อันนี้เรากำลังจะไปซื้อซูชิกันนะครับหลายคนก็ถามว่าพี่ซูชิซื้อที่ไหนนะครับ ไปเอาอันนี้คุณหลุนนะผิดนะฮะขออภัยด้วยนะครับ มันน่าจะอยู่ลำดับนี้ไหม เนี่ยครับ ลำดับที่2ครับเห็นไหมมันจะมี1 2 3 4นะครับลำดับที่2นะครับ นี่ครับ NPC ตัวนี้นะฮะ ขอเลื่อนก่อน เอาไอเนี่ย นี่ครับคุยกับกัปตันเรือคนนี้นะครับแล้วก็ไปที่อามาสึนะครับโอเคไปเลย ขึ้นเรือนะครับ พอไปถึงปุ๊บ นะครับเดินตามทางมาเลยนะฮะนี่ครับร้านซูชิอยู่แค่ตรงนี้เองนะครับอันนี้ก็คุณจักรก็เป็นคนบอกมาเองนะครับผมก็ตามเข้ามานะฮะ ยังไงก็ขอบคุณคลิปคุณจักรมากนะฮะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้วยนะครับไว้ที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ นี่ครับ ซื้อ ถ้าสำหรับคนที่ไม่ต้องการใช้มาโครครับนี่ครับ ถ้าอยากซื้อซูชินะครับ1ชุด1ชุดก็1ชิ้นนะครับ1ชิ้นคือ1ชิ้น74เซนนีนะครับก็คือมี1 EA นั่นเองนะฮะ ส่วน1ชุดก็คือมี10 EA นะครับหรือ10ชิ้นนะครับเนี่ยครับนะครับ คือเราก็แค่ enter ใช่ไหมคลิกคลิก enter นะครับหลักการทำงานของมาโครมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับคลิกคลิก enter นะครับแต่ทีเนี้ยถ้าเราไม่ได้ใช้มาโครเราก็ต้อง ซื้อจนมือหงิกเลยใช่ไหม เราก็กลับมาที่หน้ามาโครนะครับ เดี๋ยวผมปิดโคมไปก่อน เรากลับมาที่หน้ามาโครนะฮะ อันดับแรกเราถ้าเรายังไม่มีโปรไฟล์เกี่ยวกับการตั้งค่า แรค exe เนี่ย ก็คือเราจะต้องตั้งค่าก่อนนะครับก็คือเลือกไปที่ อะไรล่ะโฟลเดอร์ใช่ไหม โฟลเดอร์แรคของโฟลเดอร์แรคนะครับแล้วก็เลือก แรค exe นะครับเนี่ยครับเห็นไหมเป็นชื่อเกมนะครับ เป็นตัวสีขาวๆนะฮะกดเลือกก่อนนะครับ กด add application ก่อนนะครับประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เลือกไปที่โปรแกรมไฟล์ตัวเกมนะครับแล้วก็เลือก rac.exe ให้มันเป็นแบบนี้ก่อนนะครับก็คือให้มันล็อกก่อนว่าจะให้ใช้ที่ตรงไหนนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือผมเลือกไว้ที่เป็นตัวเกมนะครับ <coughs> พอเราเลือกเสร็จเนี่ย เราก็มาตั้งค่ากันนะครับโอเค ผมเลือกที่ edit นะครับ อันนี้ก็จะเป็น พวกค่า default หรือค่าต่างๆที่ผมเคยตั้งไว้นะครับเนี่ยครับ ก็จะมีทั้งสามารถเอาไว้ tele ได้นะ tele คือ คลิกแล้วมันให้มันแบบกด F8 ให้ผมแล้วก็กด Enter อะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถประยุกต์ได้หลายแบบนะครับ โอเค ส่วนอันนี้ก็เป็นโปรไฟล์ที่ผมตั้งไว้แล้วนะครับ คือตั้งชื่อว่าซูชินะครับ ก็คือเอาไว้ซื้อนั่นเอง เดี๋ยวผมจะตั้งค่าให้ดูใหม่เลยนะครับ ตั้งชื่อก่อนนะ เมาส์ macro หลาย ๆ ตัวก็จะมี ให้ตั้งชื่อแบบนี้นะครับ อย่างเมาส์ของผมเนี่ยราคาถูกมากเลยนะครับ ก็สามารถตั้งได้นะครับ ซอฟต์แวร์มันดีนะของ SteelSeries นะครับ เอาเดี๋ยวพิมพ์ว่าอะไรดีซูชิ เขียนถูกไหม ไม่รู้แล้วกัน ตั้งแบบนี้แล้วกันนะฮะ โอเค พอมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นปุ่มที่เราสามารถตั้งค่าได้ใช่ไหมเนี่ย B1 B2 B3 B4 นะครับ แล้วก็เลือกได้ครับว่าเราจะตั้งปุ่มไหนนะ จะให้มันขึ้นตรงคลิกซ้ายก็ได้ คลิกขวาก็ได้ หรือว่าตรง scroll down นะเห็นไหม B3 ตรงนี้ก็ได้นะ เราสามารถเนี่ยกด ถ้าหลายคนได้ยินเสียงนะ เห็นไหมจะเป็นเสียงคลิกตรงเนี้ย คือมันสามารถคลิกได้นะตรงเนี้ยนะครับ กดลงไปตรงๆนะฮะ หรือว่าปุ่มเปลี่ยน DPI นะครับ ตรงเนี้ย เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าปุ่มเปลี่ยน DPI นะครับสำหรับเมาส์ของผมนะ คือเราก็สามารถติ๊กได้นะครับ ส่วนเมาส์บางตัวอย่างของผมมีของ ASUS Gladius อะไรนะ Gladius อะไรสักอย่างนะฮะ มันก็จะมีเนี่ย มีปุ่มเพิ่มมาตรงนี้2ปุ่มนะครับ หรือว่าเมาส์ที่ราคาค่อนข้างแพงประมาณ 2-3 พันใช่ไหมมันจะมีปุ่มตรงเนี้ยเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 2-3 ปุ่มนะครับ หรือบางยี่ห้อก็จะมีปุ่มหลายปุ่มนั่นเองนะครับ ก็คือสามารถตั้งค่าได้เช่นกันนะครับ พอ เราเลือกได้แล้วว่าเราจะให้มันใช้ หรือว่าตั้งค่าที่ปุ่มไหนให้มาโครมันเริ่มทำงานนะครับ ก็คือไปที่ตรงนี้ครับ ผมเลือกเลยนะว่าผมจะตั้งค่าไว้ที่ปุ่มเดี๋ยวปิดนี้ก่อน ยังไงขออภัยด้วยนะครับ ตะกุกตะกักนิดนึงนะ เพราะว่า ไม่ได้เตรียมตัวเลยนะครับ โอเค ผมเลือกว่าจะให้ปุ่ม B4 นะครับ button 4 ก็คือปุ่มที่เอาไว้เปลี่ยนDPI นะครับ คือแบบ ปรับเปลี่ยนความเร็วนะครับ ให้เมาส์ช้าเมาส์ไวมันจะกดที่ตรงนี้นั่นแหละนะครับ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนนะครับ ให้เป็นปุ่มที่ไว้สำหรับใช้มาโครนะครับ ให้มาโครมันทำงานนะครับ เปิดปิดนะครับ คือคลิก1ครั้งมันก็จะเปิด คลิกอีก1ครั้งมันก็จะปิดตัวนะครับ ก็คือหยุดการทำงานนั่นเอง โอเค เราก็จะ record มาโครกันก่อนนะครับ คือเราก็ต้องจำค่าการทำงานของมันใช่ไหม ก็คือแค่คลิก1ครั้ง enter enter 2 3 4 5 6 7 ใช่ไหมประมาณ 7 เนาะ คลิก 1 คลิกก่อนนะฮะคลิกก่อน 1 ครั้งแล้วก็ enter ประมาณ 7 ทีนะครับ แล้วก็มาที่เดี๋ยวนะหาก่อนนะครับ macro นะ macro โอเคนะครับ โปรไฟล์ตรงนี้คือผม record ต่างๆไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มใหม่นะครับ ก็คลิกที่ Open Macro Editor นะครับ ส่วนเมาส์ยี่ห้ออื่นก็ลองดู logic หรือว่าวิธีการทำตามนะครับ ง่ายๆนะ ก็คือนี่ครับ ของผมก็จะเป็น new ตรงนี้นะครับ แล้วก็ key press macro ก็คือเป็นการ record ที่เราจะคลิกแล้วก็ enter นะครับ ก็คือคลิก 1 ครั้ง enter 7 ทีนะครับ กด start นะฮะเพื่อให้มัน record ละคลิก 1 ครั้งนะครับ enter 7 ที 1 2 3 4 5 6 7ได้แล้วนะครับ แล้วก็กด stop เลย แล้วก็จำชื่อมันไว้นะครับ key press macro 7 ตรงนี้นะครับ <coughs> แล้วก็ delay ตรงนี้เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ คือตั้งค่าให้มัน no delay มันคือจะทำไวมากเลยนะครับ หรือว่า fix delay ไว้ที่ 15 millisec ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเพิ่ม millisec เพิ่มขึ้นไปก็ได้เช่นกันนะครับ เพื่อให้มันทำงานช้าลงนะครับ เพื่อป้องกันการเด้งออกจากเซิร์ฟเวอร์นะครับ เพื่อบางทีเราไปเล่นเซิร์ฟอื่นที่ไม่ใช่เซิร์ฟroexe อย่างเงี้ยนะฮะเผื่อมันหลุดอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าอันนี้พูดถึง roexe นะฮะ โอเค แล้วก็กดโอเคนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น fix delay ไว้ที่ 15 millisec นะครับ ms ตรงนี้นะครับ กดโอเคนะฮะ โอเค มันก็จะปรับให้เป็นนะครับ 15 millisec 15 millisec หมดแล้วนะครับ หลังจากนั้นเรากด save นะครับ แล้วก็จำ key press ว่าเป็น key press macro 7 นะฮะ แล้วก็กด save นะครับ โอเค พอได้มาแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างมานะฮะ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะ ถ้าเรามีหลายโปรไฟล์นะครับ แล้วก็กดปั๊บตรงนี้นะครับ กดเลือกนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าใครใช้ SteelSeries เหมือนผมก็จะดีหน่อยนะครับ <laughs> มันก็จะมี play once คือทำงานครั้งเดียวอะไรอย่างนี้นะครับ กดแล้วมันก็จะทำงานครั้งเดียวนะครับ play once นะฮะ หรือว่า play n time นี่น่าจะเป็นrepeat ครับ ก็คือเป็นเหมือนกับสมมติว่าผมตั้งค่าไว้ 10 ที มันก็จะทำงาน 10 ทีอะไรประมาณนี้ครับ โอเค ส่วนอันนี้มันก็จะ repeat ตลอดนะครับ ก็คือแบบเป็น repeat แบบ infinity จนกว่าเราจะกดปุ่มที่ปุ่มเปลี่ยน DPI เพื่อให้มันหยุดการทำงานนั่นเองนะครับ เปิดหนึ่งครั้งมันก็จะทำงานยาวๆนะ ผมก็เลยจะเลือกอันนี้นะครับ เป็น repeat by a preset นะฮะ โอเค ส่วน delay ก็ตั้งไว้ 15 millisec นะครับ ตามนี้ ยังไงถ้า โอเค เสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วก็เข้ามาที่ในเกมนะครับ เดี๋ยวนะ ดูก่อนว่ามันทำงานได้ไหม ไม่ได้เดี๋ยวนะ เราก็กลับมาเช็คใหม่นะฮะ ว่าเราทำงานอะไรผิด อ๋อน่าจะเป็นอันนี้นะครับยังขออภัยด้วยนะเอาใหม่ toggle อะไรนะ toggle auto repeat อ๋อต้องเลือกเป็นอันนี้นะครับผมอธิบายผิดนะครับยังไงก็ขออภัยด้วยนะเอาใหม่นะฮะ คลิกหนึ่งครั้งเอ้ายังไม่ได้อีกเดี๋ยวมันดูใหม่หน่อย มันผิดตรงไหนวะเนี่ย คือผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เมาส์แบบตั้งค่ามาโครอย่างนี้นะฮะยังไงก็ต้อง ดูก่อนว่ามันตรงไหนผิดคลิกหนึ่งครั้งอันนี้น่าจะถูกแล้วแหละนะครับ หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งมาโคร auto repeat อ๋อผมรู้แล้ว คือผมตั้งค่าถูกแล้วนะครับ แต่ ผมลืมเลือกตรงนี้ฮะ ปล่อยไก่อีกแล้วนะฮะ มาที่ SteelSeries ตรงนี้เดี๋ยว โปรแกรมค้าง คือเราก็กลับมาเลือกที่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นแรค IE นะ แล้วก็เลือกเป็นซูชินะนี่ตรงนี้นะครับ ตะกี้ที่ผมพูดมาคือผิดพลาดนิดนึงนะครับโอเค เลือกตรงนี้เป็นซูชินะครับนี่ครับ เพราะว่าเราตั้งค่าโปรไฟล์ว่าซูชิใช่ไหม คลิกใหม่คลิกใหม่ปุ่ม DPI นะครับเปลี่ยนตรงที่เป็นไอเนี้ยรูปสามเหลี่ยมนะฮะ ผมเปลี่ยน DPI ของเมาส์ผมนั่นเองที่ผมตั้งค่าไว้ นี่ครับ กลับมาดูใหม่นะฮะ <coughs> ถ้าใครไม่เข้าใจก็ ลองรีวิดีโอกลับมาดูนะครับ ลองแบบ skip กลับมาดูนะฮะ เอาใหม่นะเดี๋ยวลองดูใหม่ความจริงตั้งค่าถูกแล้วนะครับ repeat while press ก็คือเวลา มันจะrepeat นะครับหรือว่าทำงาน เขาเรียกว่าอะไรทำงานซ้ำๆเวลาเราคลิกค้างเท่านั้นนะครับเดี๋ยวลองนี่ฮะ toggle auto repeat นะครับทีเนี้ยมันก็จะทำงานตลอดนะครับพอเราตั้งค่าแบบนี้ครับอย่าลืมกด save นะตะกี้ผมลืมกด save นะครับเนี่ยครับปุ่ม save ตรงนี้ด้วยนะครับเอาใหม่ ได้แล้วนะครับอันนี้ผมก็ทำแบบงูปลาปลานะครับคือผมไม่ค่อยได้ตั้งค่ามาโครเรียกว่า มีเมาส์มาโคร 2-3 ตัวนี้ก็คือไม่ค่อยได้ใช้เลยนะฮะ ส่วนมากผมจะชอบกดมือนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องทุ่นแรงนิดนึงนะฮะ ก็ปล่อยให้มันทำงานไปนะครับ พอคลิกอีกหนึ่งครั้งมันก็จะหยุดใช่ไหมถ้าเป็นtoggle auto repeat นะครับก็คือมันจะทำงานจนกว่าเราจะกดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มันหยุดนั่นเองนะครับโอเค ยังไงพอ save ตรงนี้เสร็จนะอย่าลืมกลับมาที่หน้านี้แล้วก็เลือกโปรไฟล์เป็นซูชิด้วยนะครับ นี่ครับนี่ฮะ มันก็มีทั้งตีบวกอันนี้ตีบวกผมก็เซตให้มันกด enter ให้นะฮะ จะขี้เกียจอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค คือเราสามารถตั้งค่าให้มันเป็นปุ่มของคีย์บอร์ดได้นะเดี๋ยวผมลองอันนี้ให้ดูนะครับ เนี่ยซูชิ คือ R ตรงนี้หมายถึงว่าเราตั้งค่าอยู่นะครับตรงนี้ครับคือเราเป็นเลือกเป็นซูชิอยู่นั่นเองนะครับถ้าคือมันขึ้นปุ่ม R นะฮะ ยังไงเราสามารถ เช็คได้จากตรงนี้ว่าเราเลือกโปรไฟล์ไหนอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะนิวให้ดูอีกนะครับเราสามารถเอาไปประยุกต์เช่น กดปั๊มไว้อะไรก็ได้นะครับ สมมติว่าผมกด start ใช่ไหม กด F1 เนี่ยฮะ หรือว่าจะกด enter นะเห็นไหม เราสามารถให้เมาส์มันกด enter ให้เราได้นะดีมากเลยใช่ไหม อันนี้ผมก็บอกไว้สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับบางคนเขาก็รู้แล้วนะครับ พอดีว่ามีน้องๆถามมานะฮะโอเค กดปิดครับ stop แล้วก็กด save แค่นั้นเอง ส่วนถ้าผมไม่กด save ผมก็กด clear นะฮะ ออกเลย แล้วก็กด discard นะฮะ อันนี้คือผมไม่กด save นะครับถ้าใครต้องการกด save ก็กด save นั่นเองนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ดูยาวๆนะอ่ะ พอเราตั้งค่าทุกอย่างเสร็จนะครับ ยังไงผมก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะที่ตะกุกตะกักนะครับพอดีว่าเพิ่งตื่นแล้วก็ มี inbox ถามเข้ามาเยอะนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ Facebook ผมยังใช้งานไม่ได้นะครับมันคือให้มันอันเนี้ยโดนยืนยันเฉยเลย ให้ยืนยันบัตรประชาชนเฉยเลยผมก็เลยถ่ายอัปโหลดไปแล้วนะฮะ ยังไงตอนนี้ผมไม่ได้ตอบ inbox ยังไงขออภัยด้วยนะครับผมก็เลยรีบมาทำอันนี้ให้นะครับ อะไรรีบมาเคลียร์หน้าจอเคลียร์อะไรแล้วก็ทำให้ดูนะฮะเมาส์ macro นะฮะง่ายๆนะฮะ หวังว่าทุกคนจะทำเป็นแล้วกันนะครับมันก็จะวน loop ไปเรื่อยๆครับเนี่ยครับ นะครับพอดีว่าผม อัดครั้งเดียวไงเนี่ยครั้งนี้เลยนะฮะแล้วก็ทำเลยนะครับพยายามทำให้ดูนะแล้วก็แก้ไขให้ดูนะครับ มันก็จะซื้อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะหยุดนะครับ แล้วก็พูดถึงข้อดีของซูชินะข้อดีของซูชิคือมันน้ำหนัก5นะครับแต่การเขียนคำอธิบายมันเป็นน้ำหนัก1นะแต่ความจริงมันคือน้ำหนัก5นะฮะ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันน้ำหนัก5ใช่ไหม นะครับดูตรงนี้ฮะ3595ใช่ไหมสมมติว่าเราโยนนะครับ1อัน เห็นไหมเป็น90นะครับก็คือมันน้ำหนัก5นั่นเองนะฮะ เราก็ซื้อจนกว่าเราจะพอใจนะครับแล้วก็ ซื้อแล้วก็เอาไปใส่ save แล้วก็กลับมาซื้อใหม่นะครับแค่นั้นเองนะครับเมืองอามัสึก็มีคาฟ้านะฮะ ส่วน การปั๊มเลือดใช่ไหม ปั๊มเลือดซูชิมันจะขึ้นใส่ประดับใช่ไหมมันก็จะขึ้นประมาณ600นะครับถ้าสำหรับ Knight นะฮะ Knight อย่างผมเนี่ยมันขึ้นประมาณ500ถึง600นะครับ ส่วนปลาส้มนะครับสำหรับการกดของ Knight นะฮะกด1ครั้งมันก็จะขึ้นประมาณ600ถึง800นะครับก็จำง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ยังไงก็ <coughs> ลองไปทำกันดูนะฮะเมาส์ macro นะครับ อันนี้ก็เป็นเมาส์ราคาถูกนะฮะที่สามารถใช้งานได้นะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า เมาส์เรามี macro ก็เป็นได้นะครับยังไงก็ <coughs> ลองไป ตั้งค่ากันดูนะครับ โอเคส่วนเป็นเมาส์ยี่ห้อไหนนี่ผมก็บอกให้ไม่ได้นะถ้ามา inbox ถามว่าเป็นเมาส์ยี่ห้ออื่นอย่างพวก Logitech หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่คือตะกะหรือว่าการตั้งค่ามันก็จะคล้ายๆกันนะครับ ยังไงก็ลองเอาไปตั้งค่ากันดูนะ ส่วนตรงผมจะบอกตรงนี้นิดนึงนะ เดี๋ยวบางคนจะ ลืมนะครับตรงนี้นะครับตรง add application ตรงนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมเลือกเป็น แรค exe ตรงนี้นะครับก็คือเลือกเป็นตัวเข้าเกมของเรานั่นเองนะฮะ เพราะว่าถ้าเราไม่เลือกเนี่ยมันก็จะหาไม่เจอนะครับว่าเราจะใช้โปรไฟล์ไหนในการคลิกนะฮะ ในการเข้าเกมแล้วก็คลิกนะครับก็คือเราก็เข้าเกมมาก่อนนี่แหละครับนะครับตามนั้น นะครับผมก็ตั้งค่าบางอันผมก็ตั้งค่าว่าเป็น tele นะฮะบวก enter ใช่ไหม tele บวก enter คือเป็น please นะฮะเป็น please ID พี่ชายผมนะครับ ผมกดปุ่มเปลี่ยน DPI หรือว่าปุ่มscroll down คลิกหนึ่งครั้งเนี่ยให้มัน กด F8 แล้วก็กด enter อะไรเงี้ยครับเพราะว่าผมตั้งปุ่ม teleport แล้วก็ enter ไว้ที่ F8 ใช่ไหม F8 แล้วก็ enter F8 enter นะครับก็เปลี่ยนมาเป็น macro นะฮะแทนนะครับให้มันกดแทน แล้วก็พยายามตั้งค่า delay ถ้ามันไวไปแล้วก็ตั้งเป็นค่า millisec ครับก็ไปหาใน Google ดูว่า1อะไรนะ1วิเท่ากับกี่ millisec อะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปหาดูนะฮะ คือ millisec มันก็จะไวกว่าวินาทีนะฮะโอเคเกี่ยวกับ millisec นะ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากด Subscribe ได้นะครับ ผมก็ถ้าผิดพลาดยังไงก็เดี๋ยวผมจะกลับมานะครับแล้วก็อัดคลิปใหม่ให้ดูแล้วกันนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดยังไงนะฮะ ยังไงก็อันนี้ก็เป็นคลิปลวกๆนิดนึงนะครับยังไงก็ ไปละแค่นี้นะฮะยังไงก็ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมครับสวัสดีครับ